สวัสดีค่ะแม่วี Channel นะคะ วันนี้นะคะแม่วีจะพาคุณผู้ชมมาดูนะคะนี่จะเป็นต้นพริกขี้หนูสวนนะคะ ซึ่งนะคะอาจจะเกิดเพลี้ยแบบนี้นะคะ จะ ใบเหลืองนะคะ ใบหล่นหมดเลยนะคะ ใบเหลืองใบหงิกใบงอนะคะ ไม่ติดดอกติดผลนะคะ นี่เลยจ้านี่แม่วีก็จะให้ดูนะคะ เมื่อเกิดนะคะมีเพลี้ยนะคะ ก็จะเกิดนะคะ ผลเน่าแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชมผลเน่าผลแห้งนะคะแล้วก็จะหล่นนะคะไปในที่สุดเลยนะคะคุณผู้ชมนี่แหละจ้ะใบเหลืองใบหงิกใบงอแบบนี้เลยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะแม่วีก็จะมาใช้สูตรนี้นะคะกำจัดเพลี้ยมดแมลงแมลงปีกแข็งนะคะ แล้วก็มดเพลี้ยต่างๆนะคะ ที่อยู่ในต้นพืชนะคะ ต้นพริกแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชม แล้วสิ่งที่แม่วีจะต้องเตรียมนะคะคุณผู้ชมอันนี้ก็เป็นนะคะ อันนี้จะเป็นใบน้อยนานะคะนี่ค่ะ ใบน้อยนาแบบนี้เลยนะคะ คุณผู้ชมเลือกเอาใบแก่ๆนะคะ สำหรับใบน้อยนานะคะ ก็จะมีสารนะคะแอนคารอยแล้วก็น้ำมันหอมระเหยนะคะ มีฤทธิ์ในการนะคะกำจัดเพลี้ยอ่อนเพลี้ยแป้งแมลงวันนะคะ พวกด้วงปีกแข็งต่างๆนะคะแมลงปีกแข็งนะคะคุณผู้ชมเราก็ใช้นะคะ นี่เลยใบน้อยนานะคะ ไปกำจัดนะคะ นอกจากจะช่วยกำจัดเหาแล้วนะคะ ยังช่วยกำจัดเพลี้ยมดแมลงนะคะ พวกแมลงปีกแข็งได้ด้วยนะคะคุณผู้ชมนี่จ้าสำหรับขั้นตอนแรกนะคะแม่วีก็จะนำนะคะ ใบน้อยหนานะคะมาตัดเป็นชิ้นๆเลยนะคะ ตัดเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นให้คุณผู้ชมนะคะนำนะคะ น้ำเปล่านะคะ1 ลิตรเลยค่ะ ใส่ไปเลยนะคะ1 ลิตรค่ะ จากนั้นให้คุณผู้ชมนะคะ ขยำหรือว่าขยี้นะคะ ให้นะคะ ใบน้อยหน่านะคะ เป็นสีเขียวๆนะคะ เป็นน้ำเขียวๆนะคะ จากนั้นให้คุณผู้ชมนะคะ เติมน้ำส้มสายชูนะคะ ลงไปเลยค่ะ2 ช้อนโต๊ะนะคะนี่ค่ะ นี่เมื่อเราผสมกันได้แบบนี้นะคะ คุณผู้ชมนะคะ ผสมกันได้แบบนี้นะคะ แล้วก็เกลือค่ะ เกลือก็จะช่วยไล่มดนะคะไล่มดตามต้นพืชเลยนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ1 ช้อนโต๊ะนะคะ คนเลยค่ะ จากนั้นเติมน้ำยาล้างจานนะคะ ประมาณนะคะ1 ช้อนชา ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะเพื่อที่จะ ให้สารนะคะในใบน้อยหน่านะคะออกมาให้เยอะที่สุดนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ เมื่อได้ลักษณะแบบนี้นะคะคุณผู้ชมก็นำมากรองเลยจ้า กรองเอาแต่น้ำเลยนะคะนี่ค่ะ ก็บีบออกนะคะบีบออกเลยนะคะ เอาแต่น้ำแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชมนี่จ้าเราก็จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นแม่วีก็จะนำมาใส่ที่ฉีดพ่นนะคะนี่ค่ะแม่วีก็จะใช้เป็นขวดแบบนี้เลยนะคะนี่ค่ะ เราใส่ไปเลยนะคะ เราก็ปิดฝาเลยนะคะนี่ค่ะ เราก็จะได้นะคะน้ำยานะคะกำจัดเพลี้ยนะคะมดแมลงนะคะแมลงปีกแข็งนะคะคุณผู้ชมก็สามารถนำสูตรนี้นะคะไปใช้ฉีดพ่นได้เลยจ้า แม่วีก็ใช้สูตรนี้นะคะฉีดพ่นเลยนะคะให้ทั่วต้นเลยนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะเกิดใบเหลืองใบหงิกใบงอแล้วก็จะเกิดผลร่วงนะคะนี่เลย สำหรับกระถางนี้นะคะไม่ติดดอกติดผลนะคะนี่เลย ชมก็ใช้ฉีดพ่นนะคะอาทิตย์ละ1ครั้งเลยนะคะ กำจัดเพลี้ยกำจัดหนอนนะคะมดแมลงนะคะในต้นพืชต้นพริกนะคะคุณผู้ชมนะคะและสำหรับสูตรนี้นะคะคุณผู้ชมก็ลองนำนะคะ ไปทำแล้วก็ใช้กำจัดเพลี้ยมดแมลงนะคะ มดแมลงตามต้นพืชต้นพริกนะคะ กำจัดไปเลยแมลงปีกแข็งแล้วก็พวกหนอนนะคะที่มาเจาะตาม ผลของต้นพริกแบบนี้เลยนะคะพริกเน่าพริกไม่โตนะคะนี่ค่ะใช้สูตรนี้เลยนะคะคุณผู้ชมปลูกเพลี้ยนะคะกำจัดได้ง่ายๆนะคะด้วยสูตรนี้ค่ะ ค่ะและสำหรับคลิปนี้นะคะแม่วีขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมคลิปจนจบนะคะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel นะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ